โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะ วันนี้ผมก็จะมาเล่า ประวัติศาสตร์ของไทยนะ รู้หรือเปล่าว่าไทยเนี่ยเคยถูกจีนบุกรุกนะ ไทยนี่ไม่ใช่ไทยประเทศเรานะแต่เป็นไทกบ ชนชาติไทกบเนี่ยมาจากไหนก็ มาจากแถบเอเชียกลาง และ มายันแถบทิเบต แต่ทำไมวันนี้เราไม่เห็นเลยล่ะไทกบ เขาเป็นเพราะว่า เขาได้หายไปแล้วฮะ โอเค ย้อนกลับไปเนี่ยตอนที่อยู่ที่เอเชียกลางแล้วก็อยู่แถวเอเชียกลางแล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ยก็เกิดการอพยพนะ แล้วก็ตั้งถิ่นฐานอยู่ทิเบต ก็ตั้งอาณาจักรนะ ชื่ออาณาจักรว่า เวียงวิ นะ เวียงวิ หรือชื่อเต็มคือเวียงวิสา และหลังจากนั้นก็ได้ลงมา ซึ่ง เขาจะจำก็ได้หรือไม่จำก็ได้ก็ เขาก็ไม่ค่อยจำกันนะ และในเวลาต่อมาก็ มาแล้วก็ถูกจีนนั้นบุกรุกเลย ลงมาทางตอนใต้ และตั้งถิ่นฐานอยู่ตรงบริเวณอ่างทอง และตั้งชื่ออาณาจักรว่า อาณาจักรช่องสาร ซึ่งก็ต่อสู้กับ ชาติสมัยยุคโบราณไม่ว่าจะละโวอย่างเงี้ย นะมามาก แต่ก็ การต่อสู้แต่ละครั้งก็เสียดินแดนนะ ทุกครั้งคนก็ตายทุกครั้ง จนสุโขทัยเนี่ยเข้ามาเนี่ย ก็เสียดินแดนสิงห์บุรีไป แล้วก็อยุธยาเข้ามาเนี่ย เสียจนเหลือแค่บริเวณอ่างทอง แล้วก็ลดสถานะอีก <coughs> นะคือลดสถานะเนี่ย แล้วก็ให้กลายเป็นแบบเจ้าเมืองเฉยๆ คือก็ยังตั้งชื่อจากช่องสารอยู่อะ หลังจากนั้นไปพอเสียกรุงครั้งที่ สองเนี่ยไม่ใช่ครั้งที่สองครั้งที่หนึ่งเสียกรุงครั้งที่หนึ่งเนี่ยคนก็แบบตายหมดเลยเว้ย คือเหลือน้อยมาก เสียกรุงครั้งที่สองก็เรียบร้อยก็เหลือน้อย ก็ยังอยู่พอพระเจ้าตากกู้มาได้อะไรเงี้ย แล้วพอพระเจ้าตากตายใช่ไหม เจ้าเมือง ไอ้นี่อ่างทองหรือว่าอาณาจักรช่องสารเนี่ยก็ไม่ยอมเว้ย ก็แบบเฮ้ย ไม่ได้รัชกาลที่หนึ่งจะทำอย่างนี้ไม่ได้ รัชกาลที่หนึ่งก็เลยปราบปรามเผาฆ่าล้าง ไทกบจนสุดท้ายก็ ไม่มีโบราณวัตถุอะไรเงี้ยให้แบบ มาดูนะก็ ผมก็ไปเสิร์ช Google มาแต่ก็เจอนะก็ ใครจะเชื่อกูวะ มึงไม่ต้องเชื่อกูหรอก